ไอ้เบงอย่าอยู่นิ่งไอ้เบงอย่าอยู่นิ่ง
กูตายอ่ะเออไป
ไอ้เบงอย่าอยู่นิ่งเออประกองไว้ เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยเลยนะครับวันนี้อยู่ผมนายไอเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่ชาวแก๊งเหมือนเดิมนะครับมีพี่กิตพี่แบงค์นะครับวันนี้อยู่ที่เกม
มีพี่ดาว
อะไรสักอย่างนี้เลยครับอ่ะถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยมา เป็นเกมคล้ายแนว Fall Guys นะครับที่ฮิตบน PC นะครับเมื่อเดือน2เดือนที่แล้วนี่แหละ
โอ้
มาเลือกแมป
รับว่าใครจะได้ถึงให้ตายแต่พระเจ้า
อ่ะเอ้าชิวๆครับผมชิวๆตอนนี้เหมือนเดิม
ไม่อะ
ชิวๆไป เยี่ยวคนมาทางนี้เยอะนะ
ดมน้ำดันกันอย่างผม
เดี๋ยว กระโดด
ตับฟอร์มตับฟอร์มอย่างว่าตับฟอร์ม บอกเลยครับจังหวะนี้เดียวดับแน่นอน
เอาดีๆเอาในนี้ เฮ้ยโอ้โหตก เอาดีๆ
ตีร่องตีร่องกูตีร่องอยู่
ไอ้มึงเอาดีๆไอ้ เออจุกอะจุก
ตีหนึ่งอ่ะ กูตีหนึ่งอ่ะ เต็งอ่ะเก้าอ่ะ
โอเคใจเย็นใจเย็น จิตแม่มันชอบตก
แต่ไอ้เรื่องมึงคนเดียวแล้วเป็นเก้าเดียวกูเก้าเดียว
ไม่มันชอบตกตรงนี้นี่ทำไมวะ
ไอ้อยู่ไหนวะ
ยี่มันตกอีกแล้วอ่ะอู้
ได้ไอ้วะ ได้ไอ้วะ กูไอ้ไม่บอก
จิตแม่ ไอสัตว์เอ้ย
เดี๋ยวเย็นได้ที
โอ้
พี่เอได้หล่นลงไปอีกแล้วไอ้สัสพระเจ้า
เฮ้ยกิดอยู่อ่ะมาท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเชียร์ชาวแก๊งนะครับ พี่แบงค์กับกิดนะครับ
ไปแล่เพ่งเหลือเลยกู
<laughs>
อันนี้
ดันโดนเยียงนี่ก็
ต้องเดินตามเพื่อน
เมื่อมันหงาย แต่มันก็อยาก
ใช่ใช่ หวายแบงค์ก่อน โอ้กิดตกไปแล้วนะครับ
ไม่ ไอ้พวกข้างหน้าเด้อ
เอากิด <laughs> เฮ้ยไอ้แบงค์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 ตามเพื่อนวะ
โอ้โหหลุดจาก
เฮ้ย
อุ้ยเด็ก
รีบเข้าละเอาแค่8 คนเนอะด้านนี้
เอ้ยชนะ
เอาแค่8 คนนั่นแบงค์เร็ว
ทีนึงนะ ทีนึงนะ
สวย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 
กูตาย
ไอ้กินตกไหม อยู่ไอ้กินอยู่กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
มาเยอะเยอะ
ตาสุดท้ายแล้ว ไอ้พึ่งนี้ มึง
อู้
ต้องประคองตัวอยู่
อ๋อไอ้ต้องลงไปตารางลงไปตาราง
ไม่ใช่มึงต้อง
โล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 
ไม่มึงต้องประคองตัวอย่าให้ตกลงไป
โล
เออ
โล
อย่าให้ตกอย่าอยู่นิ่งไอ้แบงค์อย่าอยู่นิ่ง
โลกู
ไอ้แบงค์อย่าอยู่นิ่งเออ
ไอ้เพ่ง อุ้ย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 ไอ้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 กูตายอ่ะ
ไอ้แบงค์อย่าอยู่นิ่งไอ้แบงค์อย่าอยู่นิ่ง
ไป
ไอ้แบงค์อย่าอยู่นิ่งเออประคองไว้
แม่มันรีบเลยกูไปไม่ได้เลย
เฮ้ย ประคองไว้แบงค์ ชั้นสุดท้ายแล้ว
ไอ้เพ่งไอ้เพ่งไอ้
ถ้าตกคือตายเลยนะด่านนี้
ไอ้เพ่งมึงไม่เรียบร้อย
เออ ไอ้เป้
ต้องเอาเรื่องคนติด
ยังมีอีกเหรอ
มันต้องเอาที่เหลือรอด
เนี่ยครบ7แล้วเหลือเท่าไหร่วะ นี่ไงเอาเลย
โอ้ยโอ้ยนึงว่ะ
มาอีกสัก
บอกมาที
23318โอเคมา เสียงอะไร
ติดเรื่องเพลงจริงไง
กูปิดเสียงเพลงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เพลง โอ้ลิกันสิเกียง มึงม้วนกันนั่นเลย
เออเดี๋ยวโดนแบน
กูไม่ด่านเดิม กูไม่ด่านเดิม กูว่าเลย
<laughs> เล่นกันจนนิพพานแล้วนี่ กูเล่นพวกมึงมากี่ตาแล้วนี่ยังไม่เข้ารอบไปพร้อมเลย
ไอ้
เล่นยากตายหัว ว่า อะไรนะโอ้ย
อยู่นะพี่
อะไรวะแบงค์พูดอะไรวะ
อยู่นะพี่
เอาจริงเหรอ
ไม่
อ๋อไม่เป็นไร
เอา
เก็บหน้า
ทีนึงเลย
คิวพามาแล้วกูพามาแล้วชิวๆตรงนี้
อย่าเบื่อความเก่งของตัวเองอ่ะทีนึงอีกแล้ว
โอเคโอเคผ่านผ่านผ่านอันนี้
กูน่าจะตกจะโลกกับเกมนี้มาเลย นี่ด้านนี้มาเลย เยี่ยมใหญ่บ้างวะ
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ เอาไงเนี่ยเอาไงลูกไก่ ไก่กุ๊กกุ๊กไก่
คนเดียวครับ
เรียบร้อย
อ๋อไม่ลดหนอไม่ลดหนอ
16ว่ะ คัดเหลือ8อุ้ย
โดนหลัง
หลังขึ้นเฮ้ย
อู้ ไม่เคยได้เลย
กูไม่เคย เล่นไงวะ อ๋อประต
ไอ้อยู่ทีมไหนู
ลูกบอลลูกบอล
ไอ้อยู่ทีมไหน ไอ้อยู่ทีมไหน
อยู่ทีมน้ำเงิน
ยิงยิงกูอยู่ทีมส้มว่ะก็ตัวทีมกันกูยิงนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยยีด
ยิงเลยมึงด้วย
ไอ้
เอ้ย เฮียเอาอีกเอาอีกยิงหน่อยยิงหน่อย2-1แล้ว
อุ้ยแม่
ว่าอะไรแบงค์อะไรแบงค์ อะไรอะไร
กันเลย
ไอ้แบงค์แป๊บนึงไอ้แบงค์อย่าเดี๋ยวไอ้แบงค์แป๊บนึงผมกำลังอัดคลิปอยู่แป๊บเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังไมค์หลังไมค์หลังไมค์
ด้วย ยิงมายิงมายิงมายิง โอ้ยอย่าเล่นแมป
เฮ้ย3 นาทีว่ะ
เออดูสิเราเจ้าเฮ้ย
โอ้ย
สี่
กระตุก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 
เอ้ย อย่าสิ
เอกวะ
บับ บับรู้แต่ได้ที่มันหมากว่าวะ บับ
ไม่บางคนมันก็ตกแมปไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ควาย เดี๋ยวกูป้องกันประตูเองมาเลยไปยิงเลยเพื่อน
เอ้ย เฮ้ย 5เท่าเลยสัตว์เอ้ยลูกกลางลูกกลางดันหน่อยดี
ด้วย หนึ่งด้วย บุบบุบ จะยิงนะครับจะยิงแล้วนะครับจะยิงแล้วนะครับข้ามเลยหนึ่งด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
อุ้ย
ที่มึงอะไรโอ้ยไอ้นี่
อุ้ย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 
แป๊บนึงดิแม่งกูอันนี้อยู่ ทำงานทำงาน
วางเลย ที่ไม่เป็นทีมกันเออ
เหี้ย7-5เลยกูไปนี่
บอบ
ที่ไม่เป็นทีมกันเออ
เอออยู่
เออกูโยทีมส้มกูกำลังยิงทีมไหนชนะครับ
เรียบร้อยครับ มา2เกมครับพอหอมปากหอมคอครับถ้าชอบอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ